กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับพามาชมรถเข้าใหม่ครับสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเพิ่งมาเมื่อเช้านี้เองนะครับ นั่นก็คือ Honda CBR หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม คันนี้นะครับเป็นสีแดงนะครับ แต่ไม่ใช่สีแดงธรรมดานะครับ ในคลิปอาจจะดูแบบสีแดงแบบว่า แดงแปรดนะครับ นะฮะแต่ตัวจริงนั้นจะออกเป็นสีแบบแดงมุกชมพูนะครับ โอ้โห สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ของแต่งอะมาดูของแต่งกันดีกว่าครับชิวหน้านะครับ ของโมโตซ่านะครับผม อ่าอุดกระจกแต่งจากเซเว่นสปีดนะครับ อ่าไฟเลี้ยวหน้านะครับ เป็นของโคโซ่นะครับ ซ้ายขวาเลยนะจ๊ะอ่าสีขอบอกว่า เจ็บตามากโดนใจวัยรุ่นชาวไทยนะครับบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับผม อ่ากาบน้ำ อาร์ เอ็น จี นะครับ ยางหน้ายางหลังเป็น Pinarello Rosso สองนะครับ ดอกยางนั้น โคตรจะเหลือเลยทีเดียวเชียวนะดู อ่าสองงอกันไปให้ดูเลยซูมขนาดขนาดนี้ นะครับ อ่าดูสีกันดีกว่า สีมันโคตรเจ็บอะ เจ็บจริงๆนะครับ โดนไปก็เจ็บแล้ว โอ้ยเจ็บนะครับ <laughs> อ่าการล้มแต่งนะครับ กันแข้งแต่งนะครับผมครอบแทงมาฮะหกล่างเป็นคาร์บอนนะครับผมสวยสดงดงามนะจ๊ะ โอ้โหสีมันแบบ แสบตาดีจริงๆนะครับโช้คหลังนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแต่งหรือเปล่านะแต่สีมันสะดุดตามากเลยนะครับผม ปลายท่อนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับของ เอ็น วัน Project นะครับผมโอ้โหเป็นไทเทเนียมแท้นะครับ slip-on นะครับผม อ่า มี Spoon ยกท้ายหลังมาให้แล้วนะครับดอกยางเหลือๆเหลือไม่เหลือชมกันนะ วัยรุ่นชมกันเลยซูมไม่ขนาดนี้แล้วนะครับ อ่าท้ายสั้นแต่งนะครับพร้อมไฟเบรกไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะเป็นของ เอ็ม ดี หรือเปล่าแต่ดูน่าจะเป็นของ เอ็ม ดี นะ คุ้มคันนี้บอกว่าคุ้มมากครับโซสเตอร์นะครับเหลือๆแน่นอนน้องวัยรุ่น อ่าการแข้งฝั่งนี้ก็มีนะครับผมการล้มก็มีนะฮะเป็นของ เค ทู นะครับการล้มอ่าการล้มแข้งนะครับเก่าแข้งนะครับ อ่าแล้วก็การลอยถังนะครับตัวนี้เป็นทรงโหนกเป็นแบบว่าทรงแบบ MotoGP นะครับ อ่าผมเรียกว่าทรง MotoGP กันเพราะมันดูเป็นโหนกๆมากเลยนะครับ เบาะนะครับ จัดทรงมาให้แล้วนะครับผมอ่าถ้าดูดีๆนะครับเบาะเขาจัดทรงมาให้แล้วนะครับแบบฟองแบบโฟกัสอะไรฝั่งโน้น นะ อ่าการล้มนะครับการนี้เป็นการตกนะครับคาร์บอนโอ้โหสวยจริงๆอ่าให้ทรงเงาขนาดไหน เฮ้กูรู้สึกว่ากล้องจะมีปัญหากับผมไหมเนี่ย ตบกล้องที อ่า ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับ ตัวรองแต่งนะครับ ผมไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ อ่า สวยสดงดงามนะครับผม กันสะบัด Hyper Pro นะครับผมมีมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวหน้ามันจะชกนะครับ ถ้ามันจะชกก็ชกมันกลับนะครับผม อ่าสายคลัตช์แต่งระฆังทองนะครับผม ถ้าระฆังแดงก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับไม่รู้ของอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจับสายคลัตช์ของ Seven Speed นะครับ อ่ารถคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมาแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้า กิโลนะครับ อ่ะ มันเป็นอะไรที่ทุกคนนั้นต้องรอคอยแล้วก็ ร้องขอกระฮือกระหือรือมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับผมกับเสียงท่อ อ่ะ ชมเสียงท่อกันดีกว่า เอ็น วัน Project นะครับ มา อ่าทรงแบบเป็นทรงกลวยครับ ทรงแบบ MotoGP เลยนะครับผมแต่เราจะเบิ้ลเสียงให้ฟังกันหน่อย อันนี้เป็น เอ็น วัน Project นะครับผม เสียง เอ็น วัน นะจ๊ะ เสียงโหดจริงวะ โอ้โห เสียงมันเร้าใจมากเลย อ่า CBR หกห้าศูนย์ คันนี้นะครับ ราคาเงินสด เงินสดนะครับ เงินสดเฉย <laughs> เงินสดนะครับ เปิดอยู่เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่รายละเอียดนะครับ เพจร้าน Terbikeshop ได้เลยนะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับ อ่า วัยรุ่นคนใดนะครับ ท่านใดนะครับ สนใจ Honda CBR หกห้าศูนย์ F คันนี้นะครับ สีเจ็บแสบตาชาวบ้านมากเลยนะครับ พร้อมกับเสียงท่อนั้นเร้าใจสุดๆเลยนะครับร้านเรานะครับที่ฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหายหนึ่งปีนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ทุกที่นะครับ วงเล็บในประเทศนะครับผม ถ้านอกประเทศก็ คุณต้องจ้างมาเองนะครับผม ผมไม่มีมาให้นะครับ โอเค ขอจบอ้าวก็ลืมลืมลืมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม แล้วก็ขอหัวใจเยอะๆกันด้วยนะครับ ใน TikTok ของร้านเรานะครับ ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย